ก ราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกัน
Chegou a hora, solta o som.
ด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Chegou a hora,
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมด่วนๆเลยนะครับที่ออกมาเมื่อกี้เลยนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมก็เดี๋ยวพี่พามาดูเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหลายคนรอมานานนะครับรอมานานรออยากได้กันมานานอยากได้กันทั้งเซิร์ฟนะครับคลิปนี้เ
solta o som.
ดี๋ยวพี่พามาดูนะ
Chegou a hora,
ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนะครับได้รับ
solta o som.
กันยกเซิร์ฟ
Chegou a hora,
แน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ขอไปแจกเพชรกันก่อนนะครับผมก็กติกาการรับเพชรนะก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์UID
solta o som.
คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมแล้วก็คลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์นะครับผมคลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์ด่วนๆเลยนะครับผมโอเคพี่ก็เอาลิงก์คลิปเมื่อวานนะครับมาสุ่มนะครับผมนี่เลยนะครับมีทั้งหมด226 คอมเมนต์นะครับผมมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ3 2 1ไปครับผม คนแรกไม่ได้นะครับผมนะ คนที่2ครับผม คนที่2เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเน็ตพี่ค่อนข้างช้านะครับนะ เดี๋ยวรอคนที่2นะครับคนที่จะได้เนี่ยก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้นะครับผมนะคนที่2ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ใส่อะไรมาเลยนะครับคนที่3ครับ คนที่3โอเคมีชื่อเฟซแล้วก็ UID นะครับผมก็ให้น้องคนนี้นะครับผมแคปรูปตรงนี้1รูปนะครับผมแล้วก็มาแคปรูปแคปชื่อในเกมนะครับอีก1รูปนะครับแล้วก็ส่ง ให้ทาง Facebook ส่วนตัวพี่นะครับภายใน10นาทีเท่านั้นนะครับนะคนน้องคนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้าระบบก่อนนะครับผม ใจเย็นใจเย็น นะครับผมเป็นน้องคนนี้เลยนะครับ CG1 นะครับผมแคปรูปนี้1รูปแล้วก็มาแคปรูปตรงนี้1รูปนะครับผมส่งให้ทาง Facebook ส่วนตัวพี่ลิงก์อยู่ใต้คลิป นี้เลยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
โอเคนะครับเรามาดูในส่วนกิจกรรมวันนี้เลยนะครับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับจะเป็นอะไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็น sport jacket นะครับผมนี่ sport jacket นะครับผม ไล่เล่นอย่างเท่นะครับผม so hot ไม่หยุดนะครับก็คือเป็นชุด ASUS นั่นเองนะครับที่เราตามหากันทั้งเซิร์ฟนะครับนี่ครับ GM มาเปิดขายแล้วนะครับผมมูลค่า 499 เพชรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูเลยเป็นชุดแบบไหนกันบ้างนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูอันแรกเลยนะครับนี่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 นะครับนี่นะครับผมชุดที่พี่บอกนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่เลยนะครับผมก็คือจะได้น่าจะได้2ชุดนะครับน่าจะได้2ชุดชุดนี้แล้วก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนไหนวะนี่เป็นของผู้หญิงนะครับผมนี่นะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับผมโห นะครับผมก็เห็นน้องๆหลายคนอยากได้นะครับผมอยากได้มาใส่นี่เลยนะครับผมใครนะครับที่อยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรฟรีๆไปซื้อเลยนะให้ไปซื้อเลยนะครับผมนะหรือพี่ส่งของขวัญให้นั่นเองนะครับก็จะได้หลายรูปแบบเลยสองของขวัญไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าพี่เติมเพชรให้ไปซื้อนี่ได้แน่นอนนะครับตามนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับดูใกล้ๆนี่นะครับผมเป็นชุด ASUS เลยนะครับผมชุดแรเลยนะครับที่พี่ RUOK ใส่นะครับเป็นชุดนี้นะครับผมนะที่น้องๆอยากได้กันตอนนี้เข้าเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยนะครับ GM เอามาเปิดขายแล้วนะครับเมื่อตอนเย็นเนี่ยนะครับเห็นพี่เข้าไปดูนะครับเห็น GM ไลฟ์สดนะครับในส่วน เสื้อตัวนี้แหละนะครับไม่แน่ อาจจะเข้ามาก็เข้ามาจริงๆนะครับตามที่ GM บอกนะครับผมนะ GM บอกว่าเตรียมไว้ 499 เพชรนะครับก็เข้ามาจริงๆตามนี้เลยนะครับตามชุดนี้นะครับผมใครที่อยากซื้อเนี่ยก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับพี่ว่าจะซื้อพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็รอก่อนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดแรเลยสำหรับหลายๆคนอยากได้นะครับผมมาโอเคเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการแจกโค้ดดีกว่าวันนี้ก็เที่ยงคืน 19 แล้วนะครับผมมา โอเคก็กดเข้าไปที่ประกาศแล้วก็ แลก item code นะครับกดเข้าไปนะครับผมปุ๊บนะครับผมแล้วก็เอาโค้ดมาเลยเป็นโค้ดแชทเตอร์กันบล็อกนะครับโค้ดนี้ก็หมด วันอาทิตย์นะครับเที่ยงคืนนะครับก็ใส่ได้ID ละ โค้ดนะครับ ID ละโค้ดนะครับก็ได้ยกเซิร์ฟมาแหละนะครับนี่นะครับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ3วันแล้วก็1วันนั่นเองนะครับไม่ถาวรนะครับไว้เล่นขำๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิป นี้ก็จะประมาณนี้เลย
Chegou a hora,
นะครับผมใครที่อยากได้ชุด
solta o som.
ASUS นะครับที่ตามหามานานนะครับบอกให้เจมเอากลับมาตอนนี้เจมเอากลับมา แล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไป
Chegou a hora,
ซื้อกันเลยนะครับเดี๋ยวหมดเขตก่อนนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยมีถึงวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อนนะครับผมอ่านไม่ได้ตรงเนี้ยนะครับนี่ไหม10ตั้งแต่19เป็นต้นไปอ๋อน่าจะเปิดยาวๆนะครับไม่รู้ว่าปิดตอนไหนนะครับก็น่าจะนานอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับผมนะ
solta o som.
ใครอยากได้รีบเข้าไปซื้อเลยรีบเข้าไปจับจองกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากได้เพชรเนี่ยนะครับอยากได้เพชรไปซื้อชุดนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเอง ลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ